โย สวัสดีทุกท่านฮะวันนี้พบกับเราช่อง Admiraltem อีกแล้ว วันนี้ผมจะมา Unbox และรีวิวสาย DisplayPort to DisplayPort นะฮะ สายนี้ยาว 3 เมตรนะครับผม เป็น DP DP เนาะ แล้วก็ตามสเปคมันเนี่ย รับสูงสุดนะฮะ 4K 60 Hz นะฮะ แต่ว่า 144 Hz ใช้ได้แน่นอนนะฮะ สายตัวนี้นะฮะ พร้อมส่งสัญญาณเสียงดิจิตอลได้ด้วยนะฮะ หัวเคลือบสารป้องกันการตัดกัดกร่อนนะฮะ สายตีเกลียวและหุ้มฉนวนป้องกันสัญญาณรบกวนอย่างดีนะครับผม ทำให้มีความเสถียรของสัญญาณสูงนั่นเองนะฮะของ Ugreen เช่นเคยเจ้าเดียวกับที่เรารีวิวรอบก่อน ที่ผมไม่ได้ตอบเม้นต์หลายๆคน นั่นแหละฮะ ก็เดี๋ยวเรามา unbox ให้ดูเลยดีกว่านะ จริงๆในกล่องก็ไม่มีอะไรหรอกมีแค่สายพอดีผมจะซื้อมาใส่จอไอตัวนี้ จอตัวนี้ของผมเพราะว่าผมย้ายโต๊ะมาไกล ผมก็เลยต้องการสายที่ยาวมากขึ้นเพื่อไปต่อเจ้าคอมพิวเตอร์ของผมนะฮะ พื้นหลังอาจจะรกนิดหนึ่งเนื่องจากว่า เรากำลังเก็บห้องอยู่พอดี แล้วก็ออกไปซื้อสายเลย แล้วเราก็มาถ่ายเลยนะฮะ อาจจะทำให้ดูรกนิดหนึ่งก็เดี๋ยวเราแกะก่อน จริงๆในกล่องไม่มีอะไรเลยสำหรับใครที่ซื้อนะฮะเก็บใบเสร็จไว้7วัน เก็บใบเสร็จไว้7วันนะฮะสำหรับกล่องก็เก็บไว้2ปีนะเพื่อเคลมนะฮะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็เอาไปเคลมได้เลยนะฮะสำหรับใครที่เป็นสายเก็บกล่องก็เหมือนผมนี่แหละ กล่องเต็มบ้าน นี่นะฮะ unbox มา ก็จะมีสายนี้เลย3 เมตร ใช่ไหมผมซื้อมา3 เมตรใช่ไหมผมคิดว่า3 เมตรน่าจะเพียงพอนะ เพราะโต๊ะผมยาว1.50 เมตรไปอีกก็2 เมตรกว่าก็น่าจะพอดีนะ นี่เลย สายไม่มีอะไรเห็นปะหัวมันจะหุ้มทองแดงทองหรือทองแดงไม่รู้เนี่ยเพราะป้องกันการกัดกร่อนฮะก็ไม่มีปัญหาอะไรใช้งานได้เลยเป็น plug and play นะฮะไม่ต้องห่วงสำหรับใครที่ดึงสายออกนะฮะให้กดตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยมันจะมีที่ให้กดอยู่ ถ้าดึงเลยพอร์ตท่านอาจจะพังได้นะฮะก็นี่แหละไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมไปติดตั้งให้ดูเลยแล้วกันนะฮะนี่หลังจากผมติดตั้งจอเสร็จไอ้สายต่อจอเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันใช้ได้ 144 เฮิร์ตซ์จริงๆ นะ ก็อันนี้เป็นจอของผมนะครับ เป็นจอ 2K 144 1.4 ก็จริงๆมันก็ได้อยู่แล้วแหละเพราะว่ากล่องมันก็เขียนไว้นะฮะก็ เดี๋ยวผมมาให้ดูว่ามันใช้ได้นะไอตัวนี้เป็นจอ E 20พูดจะเป็นน้ำมันเลยนะจอหลักจอรองผมนะฮะอันนี้เป็นจอหลักนะฮะ วิ่งได้144เฮิร์ตซ์นะครับผม ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะกับสายเจ้า Ugreen DisplayPort to DisplayPort นะ DP to DP เป็น DP DP 1.4 นะฮะ ผมใช้ DP 1.4 เนาะสายก็ โยงเก็บตามหลังนี่เลยนะครับอันนี้เป็นสายนะโยง เก็บขึ้นไปนี่เลย แล้วก็เดินลากลงมานะแล้วกลับไปที่หลังเครื่องนะ ก็ใช้งานได้ตามปกตินะฮะไม่มีปัญหาอะไรนะ จอผมจอบนเป็น Full HD 120ด้านล่างเป็น Full 2K 144 นะ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวล่างน่าจะ 2K นะฮะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ถ้าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การรีวิวครั้งใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าครั้งนี้ผมไม่รู้จะทำรีวิวอะไรแล้วนะฮะนั่นเองฝากด้วยแล้วกัน